ในวันนี้ผมจะพามาใช้ฮอร์โมนไข่สูตรพลังสองบำรุงต้นพืชงามทำแบบนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพามาใช้ฮอร์โมนไข่บำรุงต้นพืชกันนะครับ แต่สูตรนี้เราจะเพิ่มส่วนผสมลงไปด้วยนะครับ เป็นสูตรพลังสองนะครับ หลายๆคลิปมาแล้วนะครับ ที่ผมทำฮอร์โมนไข่ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ หรือสูตรฮอร์โมนไข่บำรุงต้นพืชนะครับ แต่วันนี้นะครับ เราจะมาใช้หรือว่าเราจะมารู้วิธีการใช้ฮอร์โมนไข่นะครับ ในการบำรุงต้นพืชให้งามทำแบบนี้ต้นพืชงามแน่นอนครับ และในวันนี้นะครับ ผมจะเพิ่มส่วนผสมลงไปด้วยนะครับ เป็นสูตรพลังสองใช้ตัวไหนนะครับ เป็นส่วนผสมเพิ่ม และทำให้ต้นพืชงามได้อย่างไรนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ฮอร์โมนไข่บำรุงต้นพืช ผมได้แนะนำวิธีการทำไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ฮอร์โมนไข่สูตรพลังสองบำรุงต้นพืชนะครับ โดยการใช้ฮอร์โมนไข่ร่วมกับน้ำเปล่านะครับ ถ้าใครมีสวนเล็กๆ ใช้เพียงน้ำเปล่าใส่บัวรดน้ำประมาณ ห้า ลิตรนะครับ ใช้น้ำเปล่าประมาณ ห้า ลิตรนะครับ และเราจะมาใช้ฮอร์โมนไข่นะครับ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะครับ สอง ช้อนโต๊ะพูนๆเลยครับ ใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ และส่วนผสมเพิ่มนะครับสำหรับทำฮอร์โมนไข่สูตรพลังสองและเพิ่มประสิทธิภาพของฮอร์โมนไข่นะครับ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เราจะมาใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังทุกยี่ห้อจะมีวิตามินจำนวนมาก วิตามินจำนวนมากตัวนี้นี่เองครับ ช่วยเร่งรากต้นพืชทำให้ต้นพืชใบเขียวขั้วเหนียว เจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไวเลยครับ โดยการใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แค่ประมาณสองฝาครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เดี๋ยวเราจะนำไปบำรุงต้นพืชให้งามนะครับ ด้วยฮอร์โมนไข่สูตรพลังสองกันนะครับ ฮอร์โมนไข่สูตรพลังสองสูตรนี้นะครับบำรุงต้นพืชให้งามนะครับ เราจะลดลาดต้นพืชนะครับ เพื่อบำรุงต้นพืชตอนช่วงเช้านะครับ และใช้ทุกๆเจ็ดวันนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลามากกว่านั้นนะครับ ใช้ สองถึงสาม วันนะครับ ในการบำรุงต้นพืช ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ แม้กระทั่งดอกไม้ประดับแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช และตัวเราเองด้วยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ จากสูตรฮอร์โมนไข่สูตรพลังสองสูตรนี้นะครับนำมาบำรุงต้นพืชกันนะครับ การบำรุงต้นพืชให้งามนะครับ เราจะลดราดปุ๋ยตอนช่วงไหนต้นพืชเราจะงามมากนะครับ เราจะลดราดปุ๋ยนะครับ ไปบำรุงต้นพืชตอนช่วงเช้า จะทำให้ต้นพืชเรานะครับ สดชื่นนะครับ และเจริญเติบโตดีเลยครับ ในการใช้ปุ๋ยสูตรพลังสองหรือฮอร์โมนไข่สูตรพลังสองนะครับ ลดราดไปที่ต้นพืชนะครับ เราจะลดราดตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดเลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ลดราดต้นพืชหรือลดราดปุ๋ยต้นพืชนะครับ ตอนช่วงเช้าดีที่สุดเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเสนอวิธีการใช้ฮอร์โมนไข่สูตรพลังสองนะครับ ใช้บำรุงต้นพืช ใช้บำรุงต้นพืชได้ทุกชนิดเลยครับ และทำให้ต้นพืชของเรานะครับ งามมากติดดอกออกผลไว เจริญเติบโตดีได้แบบนี้ทุกชนิดเลยครับ